ในส่วนปลายที่ต่อออกจากหม้อพักนะครับผุจนเกือบจะขาดแล้ว แต่เรามีเศษท่อไอเสียที่มีขนาดเดียวกัน คิดว่าน่าจะทดแทนกันได้นะครับ ในยุคประหยัดแบบนี้อะไรทำกันได้เองซ่อมกันได้เองก็ทำครับ วันนี้เราทีมงานน้ำบานพามานอกเรื่องนอกราว ก็มีนอกเรื่องนะครับ ก็ยังอยู่วนเกี่ยวอยู่กับท่ออยู่ แต่เปลี่ยนจากท่อประปามาเป็นท่อไอเสียบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยมีเรื่องราวของท่อไอเสียรถเทรลเลอร์มาฝากกันในวันนี้นะครับ และนี่คือเรื่องราวของเราทีมงานน้ำบานในวันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ สวีดัสสวัสดี
มะพร้าวมะลินมมเขียวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองุ่นเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโม แตงโม แตงโมก็มาใหม่ ถูกอกถูกใจเนื้อแดง